สวัสดีค่ะ ดร.อรุณี กาศยานนท์ค่ะ โฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้หญิงจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ให้เห็นภาพกันไปเลยทีเดียวว่าเงินกู้มหาศาลนะคะที่รัฐบาลกู้มาแล้วก็งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 เนี่ยรัฐบาลใช้เรื่องพวกนี้กับอนาคตการศึกษาของเด็กไทยอย่างไรนะคะว่ากู้มาตั้งเยอะแต่หญิงไม่เจอเลยอนาคตของเด็กไทยทำไมหญิงถึงตั้งคำถามแบบนั้นเพราะการพูดถึงการศึกษาค่ะของรัฐบาลในชุดนี้กำลังล้มเหลวและพังไม่เป็นท่าค่ะอะไรนะที่ทำให้เราหลงลืมไปว่าปัญหาการศึกษามันอยู่ที่ตรงไหนค่ะหญิงนะคะในสมัยหนึ่งเนี่ยเคยเป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยในต่างจังหวัดสิ่งหนึ่งที่หญิงพบกับนักเรียนของหญิงเองก็คือเด็กนักเรียนที่ยากจนเนี่ยมักจะเข้ามาขอกู้ยืมเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.เสมอณวันที่ประเทศไทยมีเงินอยู่มันก็คงไม่มีปัญหาเรื่องการปล่อยกู้หรอกค่ะ เพราะทุกคนคงได้รับสิทธิ์ในการกู้แต่ถ้าวันที่เราไม่มีเงินแล้วเนี่ยหญิงคือผู้ชี้ชะตาของเขาเลยนะคะตอนที่เขายื่นกู้กยศ.ค่ะหญิงก็เลยคิดเสมอค่ะว่าการศึกษาที่ดีจะทำให้เด็กหลุดพ้นจากความยากจนเด็กๆทุกคนค่ะไม่ว่ารวยหรือจนค่ะควรมีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมเสมอภาคและเป็นธรรมแต่สิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้นนะสิคะในประเทศไทยของเราการศึกษาไทยค่ะได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 และความรุนแรงของความเสียหายก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าผลกระทบด้านเศรษฐกิจเลยนะคะจากการประเมินของกสศ.ในปี 2563 พบว่าจะมีเด็กยากจนพิเศษที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจและโควิด -19 เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 170,000 รายค่ะทีนี้หญิงก็มานั่งไล่ดูนะคะเพราะว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยกู้เก่งค่ะตั้งแต่กู้1ล้านล้านบาทมาแล้วในรายละเอียดกู้1ล้านล้านบาทซึ่งตอนนี้ใช้ไปหมดแล้วนะคะมันมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องและเอามาฟื้นฟูความรู้และฟื้นฟูตัวเด็กเองตัวนักเรียนเองหรือตัวผู้ปกครองบ้างในเรื่องมิติการศึกษาปรากฏว่าไปดูในโครงการศูนย์ค่ะเพราะว่าการกู้เนี่ยไม่มีผลเกี่ยวข้องเรื่องการฟื้นฟูทางด้านการศึกษากับเด็กไทยเลยดังนั้นเมื่อตีเป็นวงเงินจึงมีมูลค่าเป็น0 บาทค่ะการที่รัฐกู้มาเพื่อชดเชยในมิติเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่รัฐละเลยเรื่องการศึกษาโดยที่กำลังทำให้การศึกษาไทยพังอันนี้รัฐกำลังทำให้ประเทศชาติล่มจมในอนาคตนะคะดังนั้นหลายคนอาจจะเถียงหญิงค่ะก็เงินที่กู้มาเนี่ยเขากู้ฉุกเฉินเพื่อชดเชยโควิดการศึกษาก็ไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วนหญิงก็ขอถามค่ะและอะไรล่ะคะคือเรื่องที่จำเป็นเร่งด่วนถ้าอนาคตของน้องๆในวันนี้ไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วนแล้วอันไหนคะคือเรื่องจำเป็นเร่งด่วนไปต่อค่ะรัฐกู้อีก5 แสนล้านบาทด้วยพรกฉุกเฉินผ่านงบประมาณมุบมิบ4หน้าในงบประมาณ5 แสนล้านบาทก็ไม่มีค่ะเรื่องจะชดเชยเยียวยาหรือเอามาเพื่อฟื้นฟูความรู้ของเด็กไทยดังนั้นนะคะไพ่ใบสุดท้ายที่เราจะไปพิจารณาก็คือร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ค่ะ ตั้งวงเงินไว้สูงถึง 3.1 ล้านล้านบาทค่ะ งบของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ถูกจัดสรร 3.32 แสนล้านบาท ถูกตัดทอนลงค่ะจากปี 2564 กว่า 6.7% อย่างที่ 1 ค่ะ งบของกระทรวงศึกษากว่า 3.32 แสนล้านบาท ถูกใช้จ่ายในเรื่องของงบบุคลากรค่ะ เป็นมูลค่าสูงถึง 2.11 แสนล้านบาทค่ะ ตอนนี้พอมาพิจารณาค่ะ โครงการดีๆหลายโครงการค่ะ รัฐบาลนี้ตัดทิ้ง หนึ่งในโครงการที่หญิงเอะใจก็คือโครงการ1อำเภอ1ทุนค่ะ โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ลดความเหลื่อมล้ำและยังทำให้เด็กเรียนเก่งที่ยากจนมีโอกาสได้ฝันค่ะ ปี 2565 ค่ะ รัฐบาลตัดงบตัวนี้ลงค่ะ จากเดิมนะคะที่ตั้งเป้าไว้ในปี 2564 คือจัดสรรงบประมาณไว้ 74 ล้านบาทค่ะ แต่ปี 2565 ถูกตัดเหลือเพียง 14 ล้านบาทค่ะ นั่นหมายความว่าหายไปกว่า 80% ค่ะตอนนี้มาดูงบโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ปี 2564 เนี่ยก็ตั้งงบไว้กว่า 76,000 ล้านบาทค่ะ แต่พอปี 2565 ก็ตัดเหลือเพียง 67,000 ล้านบาทตัวเลขกลมๆนะคะ ก็เท่ากับว่ามันหายไปกว่า 8,000 ล้านบาทค่ะที่สำคัญที่สุดคือเรียนออนไลน์ค่ะ เพราะภาพรวมของงบการเรียนออนไลน์มีอยู่แค่ประมาณ 297 ล้านบาทค่ะ ถูกปรับลดลงจากปี 64 ประมาณสัก 26% เห็นไหมคะ งบของกระทรวงศึกษาในปี 2565 เนี่ยลดลงเกือบทุกสิ่งค่ะ กองทุนกสศจึงเป็นหนึ่งในองค์กรที่จะลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษา แต่ในงบประมาณปี 2565 ค่ะ กสศก็กลับถูกคณะรัฐมนตรีตัดงบประมาณถึง 2 ครั้งค่ะ เหลือเพียง 5,652 ล้านบาทค่ะ จากเดิมที่กสศตั้งเป้าที่จะขอไว้คือประมาณ 6,084 ล้านบาทค่ะ ก็คือลดลงไปเกือบ 400 ล้านบาท สิ่งเหล่านี้ค่ะ สะท้อนว่ารัฐบาลชุดนี้ล้มเหลวทั้งการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ล้มเหลวทั้งการแก้วิกฤตโควิด -19 ล้มเหลวทั้งปัญหาเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และล้มเหลวในการจัดสรรงบประมาณค่ะ เพราะว่างบประมาณด้านความมั่นคงและยุทโธปกรณ์ยังไม่ได้ถูกปรับลดเท่าที่ควร ดังนั้นเรื่องนี้ค่ะ ถ้าลุงทั้งหลายนะคะที่อยู่ในสภานะคะ แล้วไม่มีสมรรถภาพทางปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ค่ะ ก็ขอร้องเถอะค่ะ ให้เห็นแก่อนาคตของชาติ ให้เห็นแก่อนาคตของเด็กไทย ลาออกและเปิดโอกาสให้คนที่สามารถทำงานได้ดีกว่า เข้ามาบริหารประเทศ คืนอำนาจให้กับประชาชน คืนอนาคตให้กับเด็กไทย เพื่อให้เด็กไทยได้คิดและได้ฝันอย่างที่เขาอยากจะเป็นค่ะ